ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.นำกำลังเข้าค้นภายในตู้คอนเทนเนอร์ที่สืบทราบว่านำเข้าสินค้าใหม่ปะปนมากับสินค้ามือสองเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าโดยตรวจยึดได้ที่ร้านจำหน่ายสินค้ามือสองในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2558 เมื่อตรวจสอบภายในพบโต๊ะเก้าอี้ที่นอนผ้าห่มเก่าและสิ่งของอีกหลายรายการรวมกว่า 200 ชิ้น ในเอกสารระบุชัดเป็นสินค้าประเภทใช้แล้วทั้งหมดแต่กลับมีสินค้าใหม่ปะปนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นการสำแดงรายการสินค้าไม่ถูกต้องและมีเจตนาหลีกเลี่ยงชำระภาษี สัปดาห์เดียวกันปอศ.ยังยึดตู้คอนเทนเนอร์ภายในบรรจุสินค้าลักษณะเดียวกันกับที่จับกุมได้ก่อนหน้านี้ ข้อมูลจากตำรวจพบว่าแต่ละเดือนจะมีสินค้ามือสองจากต่างประเทศเข้ามามากกว่า 30 ตู้ต่อเดือนไม่นับรวมที่ลักลอบเข้ามาซึ่งมีอีกเป็นจำนวนมาก
คนไทยก็จะไปกว้านเก็บของที่ไม่ใช้แล้วในต่างประเทศนะครับ ก็คนไทยก็จะไปเก็บของทางนู้นซื้อราคาถูก เก็บของที่เขาไม่ใช้แล้ว แล้วก็บรรจุใส่ตู้คอนเทนเนอร์เดินทางก็เข้ามาในเมืองไทยเองครับ เป็นธุรกิจที่ทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับ
ร้านจำหน่ายสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นย่านนทบุรีร้านนี้เปิดกิจการมากว่า 1 ปีผู้ดูแลร้านบอกว่าสินค้าแต่ละชิ้นนำเข้าโดยตรงจากเจ้าของชาวญี่ปุ่นทุกชิ้นผ่านการตรวจสภาพก่อนนำเข้าจากบริษัทต้นสังกัดแต่ยอมรับว่าหากผู้ค้าไม่มีประสบการณ์อาจถูกหลอกให้ซื้อสินค้าหมดสภาพไม่สามารถนำมาจำหน่ายต่อได้
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีคนญี่ปุ่นคอยช่วยแบบเรา นะครับ เขาเห็นเราหรือเห็นรายอื่นทำได้เขาก็เลยทำก็จะถูกหลอก สินค้ามีประมาณนี้นะครับพอเอามาใส่ตู้มาปรากฏว่ามีขยะปนมาด้วย นี่นะครับ
จากข้อมูลตำรวจยังสืบสวนทราบว่าสินค้าประเภทนี้ส่วนใหญ่จะนำเข้าสินค้าทางเรือขึ้นที่